ชาว ยูทูบ ทุกคนนะครับ โอ้วันนี้ห่างหายจากวงไอห่างหายจากช่องไปนานนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ ไถนาครับหว่านข้าวครับเลยวันนี้แวะไปดูนาว่าจะหว่านข้าว เออมาแวะมาเจอเสี่ยเอ๋ปั่นนาพอดีครับ แวะมาดูทีมงานไทยชวดปั่นนานะครับ น้ำท่วมครับน้ำท่วม ครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งครับ เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ ครับ <laughs> สตรีขาดจระบีครับ ตะเกียว่ารอบเดียวขึ้นครับรอบเดียวขึ้น ครับดูไล่มุมครับไล่มุม ครับดูวิธีเก็บมุมครับ ฮะ ไหน ใบข้าวเหลืองครับใบข้าวเหลือง <coughs> ไม่รู้ลงนาตมเลย เร่งลงนาตม <laughs> จัดไปครับนาตมครับอืดครับอืด เจียวเอื้อเอื้อ ครับนามาเร็วครับปีนี้ครับสีบอบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวสภาพครับ มาเสร็จน้ำมาเพลบเลยครับ อันนี้สิว่าหมดข้าวไปตันหนึ่งใช่ไหมอันนี้ว่าข้าวตันหนึ่งใช่ไหม <laughs> ข้าวแนวตันหนึ่งเลยเอาไปขายได้จวดเลย นี่ครับถ้าเปิดก็เรียบร้อยครับ <laughs> ถ้าเปิดก็เรียบร้อยนะครับถ้าเปิด มันก็งอกพอดีเลยนี่เนาะถ้ามันไม่นี่เนาะ
กำลังงอก
แต่น้ำแห้งมันงอกแล้วนี่
ไม่รู้แล้วถ้ามันแช่นาน ในสนามจะลุยโรไตรแหละ นะ
จืดเลยนี่เนาะ
คงเบิกจะโลไตร
ก็พักบุ้งงอกเลยวะ
คงเบิกจะโลโยไตร
เสียงอะไรอีกอีกอีกนะจะมันจะรีบในอัดบ้างไหม
ไหนอยู่ไหน
เสียงดนตรี อัดมันมาเถอะ
น้ำมันเครื่องไม่ได้ใส่เนาะ
รู้อยู่ว่าไอ้นั้นไหมรู้อยู่กากบาทไหม
โอนมาอยู่เมื่อกี้โอนว่ะ
เพราะอะไร
ปันมันไม่เหมือนกันนะ มันยังกินปัน มันกินปันไม่เสมอกันนะ
ถ้ามันสั่นนะวันนั้นกินแรง
แต่นี่ไม่ปันหรอกแต่ต้นปันไม่เป็นไรหรอกแต่ต้นทับนั่นแหละ
มันจะสั่นหอถึงหลังคา
มันไอ้ต้นไอ้ต้นทับแหละ มัน เดี๋ยว เฟืองใหม่กับเฟืองเก่านะเฟืองซีเนื้อเป็นเป็นบาน
ปั่นในรอบเดียวนี้หวานได้เลยเดี๋ยวนี้ ครับ ดูกันใกล้ๆครับ <laughs> ดูใกล้ๆเลย <laughs> เออเลย ครับเริ่มต้มครับตั้งแต่เริ่มต้มครับ ครับดูกันแบบเต็มอิ่มครับ <laughs> เออต้องได้เอียงข้างหนึ่งด้วยนี่ จัดไปครับจัดไป <laughs> ปั่นเพื่ออะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ กะว่าไม่มีนาต้มจะได้มีจนได้ปีนี้ อะไรกันครับเนี่ย ครับข้างๆครับโอ้โห
ไอ้มันจะติดนี่
ฮะ ติดอะไร
ติดลอตเตอรี่
ติดดอก ไอ้มุ้งไม่แม่ไม่พอร้อย ครับ ฟันกุดไอ้ฟันกุดครับโรตารี่ฟันกุด
วันได้เรียนเลย
เอาหน้ามาได้ไหลนะ
น้ำมาน้ำ
เออ เราจัดเกินเนาะ
ได้มาเที่ยงเลย น้ำมันรั่วแท้เนี่ย
ครับ ครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์สองไม่ไหวไม่เตกดินไม่เตก ครับชีวิตชาวนาไม่สิ้นต้องก็ดิ้นกันต่อไปครับน้ำก็ท่วมครับ ฮะ